น้องเทวามาดูไดโนเสาร์ค่ะ
เด็กๆกลัวไหมอ่ะ
ไหนเทวาอยู่ไหนคะ
ใหญ่
เทวา
เฮ้ย
ไหนลูกไหนไหนไหน ว้าวไดโนเสาร์ไหนไหน ไดโนเสาร์ไหนลูกกลัวไหมคะกลัวไหมคะ ไดโนเสาร์
ของปลอมมาแล้ว
ใช่ ลูกใช่
แต่ไดโนเสาร์ไม่เข้าใจใช่ไหม
โอ้ย
อ่าไดโนเสาร์ไหนไหน
งูลูก
ไหนไหนเทวางูลูกงู
นี่นี่งู นี่นี่มีออกจากไข่ด้วยเทวาเห็นไหมนะเห็นไหมออกจากไข่ด้วยเห็นไหม
งูเทวา นู่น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 
นกออกจากไข่เนี่ย
ไหนใช่ไหมลูกนู่นเห็นไหมนู่น
ลูกเห็นแล้ว
โอ้ โหดูดูหางงูยาวมาก ว้าว ว้าวสุดยอดไปเลยใช่ไหมคะพี่เทวา
ยอดเลย
น้องสาวหลับค่ะค่อยไปดูวิดีโอนะน้องสาว
ว้าว
ว้าวตัวอะไรลูกคอยาว
ไป
คอยาวอุ้ยนู่นนู่นนู่นลูกดูตัวนู้น
นู่นนู่นนู่น
ว้าวคอยาว อาโลใช่ไหมเนี่ย
ฮัลโหล
อาโล
เห็นแล้ว
อาโล อ่ะว้าวว้า
ทำไมอ่ะเจม
มันมันต้องตัวสีเขียวกว่านี้สิแม่พี่
ว เหรอ
เห็นชอบไดโนเสาร์
อาโล
ต้องได้เรียน ไดโนเสาร์อาโลด้วย
เหรอ
ไดโนเสาร์อาโลเป็นเกิดมาจากไข่
พี่ชาไม่เห็นร้องเลยเห็นไหมพี่ชานั่งข้างหลังไม่เห็นร้อง
เกิดมาจากตัว
อ
เลย
เมีย
ืม
นู่นนู่นมัน
โอ้ ตัวนี้นะมีเขาแต่ให้ดู
ไหนตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้น นี่ตัวอะไรลูกตัวอะไร
ว้าว
นี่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 นู่นนู่นลูกลูกลูกฝั่งนู้นลูกดูฝั่งนู้นนู่นนู่นนู่น ว้าวตัวอะไรคะ
มันน่าต้องเห็น
นี่ลูกดูไดโนเสาร์ตัวนี้ก่อน
น้องเห็นอะไรคะลูก เห็นไหมเห็นไหมไดโนเสาร์
แม่ดู
ไดโนเสาร์ไหนตัวอะไรลูก
นาวาดูสนุกที่สุดเลยตอนนี้
อืมนาวาสนุก
ก็ดูสนุก
นาวาดูมีความสุขที่สุดตอนนี้
ไดโนเสาร์ลูกไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ไหน
ว้าว
โอ
มีนกด้วยไหมมีนกไห้ม
ไหนนู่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 น นู่นไดโนเสาร์
โอ้ย
โอ้ยนู่นนู่นนู่น รถบูมากเลยอ่ะ
รถบูมาก
โอ้ยลูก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 ดู
อะไร
มนุษย์ถ้ำมนุษย์ถ้ำ
มาลูกถ้
มนุษย์ถ้ำมนุษย์ถ้ำ ถ้ำจริงๆด้วย
เอ้ยมันมาทำ
ใช่แล้ว มนุษย์ถ้ำลูก
ำจะมองไม่ทันนะ
มนุษย์ถ้ำค่ะ
นิ่งนิ่ง
โอ้ ลูกเห็นมนุษย์ถ้ำไหมคะ
เฮ้ยแม่พี่
นู่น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 
เอ๊ะดูนก
เห็นไหมคะ
นู่นมนุษย์ถ้ำลูกมนุษย์ถ้ำมนุษย์ถ้ำ
เต็มตัว
มนุษย์ถ้ำโอ้ ลูกดูไดโนเสาร์ลูกดูไดโนเสาร์ โอ้ สุดยอดไปเลย
เฮ้ย
โอ้ยตกใจอ่ะลูก <laughs> เทวาตกใจนู่นนู่นไดโนเสาร์
ถัดนี้คือ แองกิลอซอรัส
นู่นนู่นนู่น อังโก
ไอ้ยาโซลัส
ใช่
เหมือนรถถัง
ตัวนี้แหละมีน้ำ
อ๋อตอนนี้แหละมีน้ำ
เอาละทุกคน
ตอนนี้แหละมีน้ำสุดยอดไหมลูก
เดี๋ยวก่อนนะ
สาดสักหน่อย
ลูกชอบตัวนี้มากเลย
เหรอ
ถ้าลูกไปเจอ
เต็งยกไปยกไป
ถ้าลูกเจอ
เจ้าโคโดโม
โคโดโม
เจ้า เออโบไม่บี้เออโบ
นู่นฝั่งนู้นลูกฝั่งขวามือ
แม่เจ้าโบมันเป็นตัวนี้
เหรอ
แต่นั่นไง ไดโนเสาร์กะโหลกเหล็ก พาคีเซฟาโลดอร์ ไอตัวนี้ พฤติกรรมของมัน จะเหมือนกับแพะภูเขา วิ่งชนกัน
นี่มีพี่ๆเพื่อนๆนั่งกันมาเต็มคันเลย
และ
นู่นไดโนเสาร์ไดโนเสาร์นู่นลูกดูตัวนู้น
เฮ้ยไงพ่อทีเล็ก พ่อทีเล็กดูหนังน่ะ
เราจะเห็นมันกำลังเคลื่อนไหวอยู่นั่นไง
เห็นไหมเห็นไหม
นู่นทีเล็กอยู่ข้างหน้า
สเตโกซอรัส ไดโนเสาร์หลังหนามอีกชนิดหนึ่ง
นี่ไดโนเสาร์หลังน้ำ
หลังมีเกล็ดใหญ่ ท้ายหนาม
อืมนู่นนู่นนู่น
งอกเป็นแผงเรียงกัน
นู่นทีเล็กทีเล็ก
ว่านะ
ทีเล็ก
มัน
ไดโนเสาร์ตัวใหญ่
อะไรกันนะ
เต้ให้ลูกดูนี่ตัวใหญ่เอ้ยนี่ทีเล็กด้วย
นี่ตัวใหญ่มาก
อ๋อหาแม่หาแม่ก่อนทีเล็ก
ทีเล็กลูกทีเล็ก
การเดิน
ทีเล็กนี่ไงนี่ไงนี่ไงเนี่ยทีเล็ก
ลูกดูทีเล็ก
นี่
กำลังวิ่งอยู่นั่นไง
ทีเล็ก ไอ้พ่อทีเล็กใหญ่มากเล
ว้าวทีเล็กตัวใหญ่นี่เทวาอยู่ฝั่งนี้ลูก
ย บ๊ายบาย
ทีเล็ก
เอามือจับเลยมือจับเลยบ๊ายบาย
ความดุร้ายกำลังจะเริ่ม
เห็นไหม
เพราะเราได้เข้า
มีเสียงด้วยลูก
ไดโนเสาร์พันธุ์ที่เหนือตระกูลต่างๆชื่อลือชาเห็นจะได้แก่
ทีเล็ก
ไทแรนโนซอรัส บางตัวนั้นมีแผงกระโดง
นี่ไงตัวนี้
ตัวนี้มีคออะไรนี่ตัวไหนลูก
ไม่รู้
และทางด้านซ้ายมือนั้นไง เรา
ไอตัวนี้มีมีเขาด้วยตรงข้างหัว
เออตัวนี้มีเขาด้วย
เฮ้ยมันมองลูกทำไมอ่ะ
มันมองลูกมันรักลูกไง
มีชื่อว่า
เพื่อนยืนเต็มเลย
หงอนของมันช่างยาว แถมทั้งตัวเป็นโพรง จับไอ้ตัว
เชนไหนลิ้นมัน
ไว้เพื่อการ
นี่ตัวอะไรตัวอะไรลูก
หายใจไม่ออกก็ได้
นี่ลูกดูลูกดูตรงนี้เต็มเลยลูกดูลูกดู ว้าว เยอะแยะไปหมดเลย เยอะแยะไปหมดเลยโอ้ยไดโนเสาร์โดนกินด้วยอ่ะมันกินเนื้อด้วย
ว้า
ความร้ายกาจ
ว้า